สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูด เจ้า เครื่องสับกิ่งไม้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้งานมา จะเข้าปีที่สองละ ก็ จะมาพูดข้อดีข้อเสียของมันแหละ อันนี้ก็คือรีวิวตามการใช้งานจริงเลย ตอนนี้ก็ระบบแบตเตอรี่ผมได้พังไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหม พังไปแล้ว ผมก็เลย ต่ออย่างนี้เอานะครับ เพราะเวลาซื้อแบตมาก็เอาแบตมาจำเอาอีกทีนึง เพราะเวลาเปิดเครื่องนะครับ เราต้องหมุนกุญแจมาอย่างนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็เปิดน้ำมันนะครับ แล้วก็ดึงได้เลย นี่ผลักโชคเข้ามานี่ด้วยนะ นี่นะครับ พอเราจะปิดเครื่องนะครับ เราก็ หมุนสวิตช์เอา แค่นี้ก็ดับเลย แต่ว่าอันนี้ผมจะพูดก่อน ถ้าเราไม่ได้ใช้ ดับกะจะเก็บแบบเป็นเดือนอะไรเงี้ย สตาร์ทเสร็จนะครับ แล้วก็ปิด ปิดวาล์วน้ำมันไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันดับ เพราะไม่งั้นนะคาบูพัง แล้วก็ช่องตัวนี้นะครับ นี่ ตอนแรกตอนอาจจะระบีมันลำบากมากเลย ผมก็เลย เออปาดแม่งเลย นี่ทำเป็นช่อง ปาดมันเลยจบ รอเครื่องมันดับก่อนครับแป๊บหนึ่ง มาครับมาต่อกันเลยเมื่อกี้ก็ ไล่น้ำมันในคาบูออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ดับไปละ ต่อมาก็จะมาพูดถึงระบบชุดมีดนะครับ นี่ระบบชุดมีดของเขา ลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นสองใบมีดนะครับ ก็อันนี้พูดตามแบบตามการใช้งานจริงๆนะ ก็ ถ้าเราบดแบบพวกไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม้ไผ่อย่างเนี้ย ไม้ไผ่ต้นเนี้ย พวกไผ่ครับ ทั้งตระกูลไผ่ทั้งหมดเลย แล้วก็ ไม้เนื้อแข็งอย่างมะขามอย่างเงี้ยครับ บ้านผมจะย่อยมะขามด้วย ค่อนข้างที่จะใช้ได้ไม่กี่งานนะ เราต้องถอดออกมารับ ซึ่งถ้าพูดตรงๆเลยนะ แนะนำว่ามีใบมีดสักสองชุดดีกว่าครับ เผื่อสแปร์ไว้เวลาเราทำงานต่อเนื่อง อันนี้ก็จะมีผมก็สแปร์ไว้คู่หนึ่งนะครับนี่ อันนี้ก็เพิ่งถอดออกมานะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปรับใหม่ <coughs> แล้วเวลาเราจะถอดใบมีด เราต้องไขน็อตทั้งหมดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมดหกตัวครับ ถึงเราจะเจอใบมีดนะ แล้วน็อตมันค่อนข้างที่จะเปราะนิดนึงนะครับ ก็ค่อนข้างเปราะก็เลยแบบเออรู้สึกเซ็งๆนิดนึง เวลาเราจะถอดรับใบมีดทีนึงก็ น่าครับ อันนี้ก็การอัดลูกปืนพวกจระบีอะไรผมก็ ถอด เนี่ยครับตัดตะแกรงของเขาออกนะเพราะว่ามัน ไอหัวหัวยิงออกไปมันมันดึงไม่ออกครับแล้วมัน มันเขาเรียกไงมันอัดยากอะผมก็เลยตัดสวิตช์ง่ายหน่อย ก็ยังเหลือช่องตรงนี้ไว้นะเผื่อกัน การสายพานมันดีดแต่ว่าถ้าเวลา ตุ๊กตามันแตก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะกระเด็นออกมาขนาดไหน ก็ อย่าไปหาทำ อันนี้คือผมใช้งานที่บ้านเองก็เลยแบบไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เครื่องทัศวะตรงนี้ก็ค่อนข้างทนนะครับก็คือ ใช้มาปีกว่าละปีเข้าปีที่สองแล้ว เอาพูดง่ายก็สองปีแหละจะเข้าปีที่สองอ่ะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นระบบสตาร์ทนะแต่ว่าถอดออกเพราะว่าแบตเสื่อม ก็ถ้าเราจะใช้เราก็สามารถเอาแบตมา คีบได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นน็อตนะครับน็อตของเขา เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อก่อน เพราะมันเสียละ นี่ หัวมันรูดหมดเลยดูดิ เกลียวเกลียวเปิงเกลียวไปหมดเลย <coughs> คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ผมพาไปดูผลงานดีกว่าว่ามัน สับดีขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสับแบบละเอียดนะครับนี่ เนื้องานที่ได้นะ ตอนนั้นผมเครื่องตัวนี้ผมได้มาในราคา สี่หมื่นหกพัน นะครับ เป็นเครื่องทัศวะสิบสามแรงสตาร์ทมือนะ อันนี้ก็สับหยาบ นะครับสับหยาบ ถามว่ามัน โอเคไหมมันก็โอเคนะครับ อย่างอย่างเงี้ย ทิ้งไว้แบบไม่กี่เดือนแบบ เดี๋ยวมันก็ย่อยครับ มันก็เป็นปุ๋ยได้แบบสบายสบายเลยดีกว่าเราไปนั่ง ถอนเองนะ ถามว่าในราคา สี่หมื่นหกพัน ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะครับหน้างานมัน มันไวขึ้นมันสามารถย่อยต้นไม้ได้วันหนึ่ง สามต้นใหญ่ๆอะสบายสบายนะที่ผมลองอะ กับชุดใบมีดชุดเนี้ยโอเคเลยนะครับ แต่ว่าชุดใบมีดชุดเนี้ยผมโมมาแล้วนะก็คือผมจะใช้เป็น เป็นแหนบรถอะรถบรรทุกอะครับแล้วก็มา มาไตมาเจียมาแต่งเอาอีกทีนึงนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเครื่องตัวนี้ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับนี่ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาออกรุ่นใหม่มาแล้วหรือยังก็ไม่รู้ ไอตัวนี้ผมจะเป็นตัว L นะ L สองระบบ ก็จะมีตัวเล็กกว่านี้ก็จะมีตัว M ตัว M ตัว S หรือเปล่านะผมจำไม่ผิดผมก็ไม่ได้เข้าไปเช็คนานละ ก็ใช้ก็ค่อนข้างทนนะครับ โอเคครับผมแค่นี้ครับคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้นะครับ